หากจะพูดถึงเกม Horror หรือเกมแนวสยองขวัญ หลายๆคนคงคิดถึงเกมมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นวิธีการนำเสนอที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกมีส่วนร่วมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างดี แต่ไม่บ่อยนักที่เราจะได้เห็นเกมสยองขวัญมาในรูปแบบ Side Scrolling หรือมุมมองด้านข้าง มาดูกันว่าเกมนี้จะสามารถพิสูจน์ได้หรือเปล่า ว่าเกมแนว Puzzle Platformer มุมมองด้านข้างแบบนี้ จะทำให้ผู้เล่นหลอนจนขนหัวลุกได้ยังไง และจะทำได้ดีแค่ไหนใน Little Nightmares Review อ้างอิงจากชื่อเกม เรื่องราวใน Little Nightmares จึงเริ่มต้นขึ้นด้วยความสับสนและปริศนาในใจของผู้เล่นมากมาย ที่เราจะตื่นขึ้นมาจากฝันร้าย โดยถ่ายทอดผ่านตัวละครหลักที่ดูลึกลับ ใส่เสื้อกันฝนสีเหลือง ปิดบังหน้าตา ตัวเกมจะเล่าเรื่องผ่านภาพเท่านั้น จะไม่มีบทพูด ไม่มีการอ่านโน้ต ทุกสิ่งทุกอย่างจึงถูกเล่าผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ที่เราได้พบเจอ และเรื่องราวจะค่อยๆถูกเปิดเผย เมื่อเราเล่นผ่านแต่ละฉาก พร้อมๆกับมีชีวิตรอดให้นานที่สุด และยิ่งเราดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆ ก็จะยิ่งได้พบกับความจริงของเรื่องราวอันดำมืด บวกเข้ากับภาพที่น่าอึดอัด location ต่างๆในเกม แม้จะเป็นแบบมุมมองด้านข้าง แต่ก็เต็มไปด้วยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุต่างๆ ที่ขยับได้เมื่อเราเดินไปชนหรือเดินผ่าน ฉากที่มีพื้นที่ให้เราได้สำรวจ ซึ่งหากเราสังเกตดีๆ lore ต่างๆของเกมจะถูกถ่ายทอดผ่านฉากในห้องแต่ละห้องได้อย่างแนบเนียน และสิ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ Little Nightmares ดูโดดเด่นมากๆ คือสเกลของฉากในโลกของเกมนี้ โดยเราจะเปรียบเสมือนสิ่งเล็กๆ ในโลกของฝันร้ายขนาดมหึมา ปีนป่ายตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง หรือชั้นวางของ ซ่อนตัวใต้เก้าอี้ หรือถือกุญแจด้วยสองมือที่เหมือนมันหนักมากๆ ที่ทุกๆอย่างเหล่านี้ก็ช่วยเพิ่มน้ำหนักความเปราะบางของตัวละครได้อย่างยอดเยี่ยม และจะยิ่งหนักแน่นขึ้น เมื่อเราได้เผชิญหน้ากับบรรดาศัตรูที่เป็นผู้อยู่อาศัยสุดพิลึกในสถานที่แห่งนี้ ที่ทางเลือกเดียวเมื่อมันเห็นเราก็คือหนีและซ่อนตัวให้พ้นจากสายตาของมันให้เร็วที่สุด แม้ว่าเรื่องราวหลักจะใช้เวลาเพียงแค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเท่านั้น แต่ตัวเกมก็ยังมีบรรดา Collectible ให้เราค้นหาตลอดทั้งเกม ทำให้ผู้เล่นสามารถย้อนกลับมาตามเก็บได้อีกด้วย Little Nightmares ถือว่าเป็นเกม platformer อันดับต้นๆที่ทำออกมาได้น่าขนลุก ด้วยสิ่งที่ถูกนำเสนอออกมาหลอนๆตลอดทั้งเกม ไม่ว่าจะเป็นงานศิลป์ในโลกที่โหดร้ายและน่าอึดอัด ทั้งฉากและตัวละครต่างๆ แสงและเงา รวมไปถึงการเคลื่อนที่ของมุมกล้องที่ช่วยเพิ่มความน่าสงสัยได้ตลอดทั้งเกม เสียง Ambience Sound Effect ที่ดึงดูดผู้เล่นให้ดำดิ่งสู่ความพิศวง และเสียงดนตรีที่ช่วยขับกล่อมความสยอง เคว้งคว้างน่าขนลุกได้เป็นระยะระยะ Little Nightmares คือเกม สองจุดห้า ดี ที่ค่อนข้างจำกัดทั้งเส้นทาง มุมมอง และความสามารถของตัวเอกจิ๋วที่มีไม่มากเช่นกัน แค่วิ่ง กระโดด ปีนป่าย คลานเพื่อเข้าไปยังพื้นที่แคบๆ หรือแอบย่องหลบสายตาศัตรู นอกจากนั้นเรายังสามารถหยิบยกวัตถุ หรือสับสวิตช์ต่างๆ ถือไฟเพื่อส่องแสงในสถานที่มืดๆ รวมไปถึงยังสามารถขยับมุมกล้องได้เล็กๆน้อยๆ เพื่อดูเส้นทางข้างหน้าและข้างหลังของเรา ซึ่งโดยรวมแล้วทั้งการออกแบบฉากและ level design ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม จะมีแค่บางจุดที่มุมกล้องทำให้กะจังหวะกระโดดยากและผิดพลาดได้ แม้ว่าจะเป็นเรื่องปกติของเกม puzzle และลอบเร้น ที่จะต้องมีการลองผิดลองถูกตลอดทั้งเกม ถึงจะได้ solution หรือทางออกในการผ่านฉากต่างๆ ซึ่งใน Little Nightmares ก็เช่นกัน ที่ส่วนใหญ่ก็สามารถนำเสนอออกมาได้ดูลื่นไหลเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการหาทางไปต่อด้วยการใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆในฉาก หรือหา key item เพื่อผ่านพื้นที่นั้นๆ แต่ด้วยบรรยากาศและบรรดาศัตรูที่ประหลาดจนดูผิดมนุษย์มนา ก็ทำให้ผู้เล่นเกิดอาการ panic และลนลานทุกครั้งที่มันโผล่ออกมา จนทำให้เราทำอะไรผิดพลาดได้อยู่เสมอ ซึ่งจุดนี้ก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ของการเอาชีวิตรอดของสิ่งมีชีวิตที่ไร้ทางสู้ได้อย่างดีมากๆ หากคุณคิดว่าเกม Horror หรือสยองขวัญจะต้องมาในรูปแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่ง หรือมุมมองบุคคลที่สาม กับกราฟิกสุดอลังการ สาม มิติเต็มรูปแบบ บวกเข้ากับเรื่องราวที่เข้มข้น Little Nightmares จะทำให้คุณเปลี่ยนความคิดได้เลย ด้วยการนำเสนอโลกฝันร้ายสุดพิสดารและชวนขนหัวลุกได้ตั้งแต่ต้นจนจบ พร้อมกับเพิ่มดีกรีความหลอน กับเรื่องราวที่ดำมืดขึ้นเรื่อยๆ ผ่าน gameplay ที่เรียบง่าย แต่กดดัน และตื่นเต้นตลอดทั้งเกม บวกเข้ากับงานศิลป์และ sound ที่ช่วยเพิ่มความเป็น Horror ได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าตัวเกมจะสั้นไปหน่อย แต่องค์ประกอบต่างๆที่กล่าวมา คอเกม Horror ที่อยากจะลองประสบการณ์ใหม่ๆ หรือคอเกม platformer ที่อยากจะเพิ่มความหลอนให้กับชีวิต การได้มาลองเป็นสิ่งเล็กๆ ที่อ่อนแอในโลกฝันร้ายสุดสยองอันกว้างใหญ่ Little Nightmares ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Little Nightmares พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ